สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AWS Initiate Online ASEAN ในหัวข้อ Roadmap to Smart City ผมศิกรินทร์ พงษ์ไพบูลย์ Senior Solution Architect ประจำประเทศไทย จะเป็นผู้บรรยายในหัวข้อนี้ครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันในเรื่องของ Journey ของ Smart City โดยการใช้งาน Cloud และเราจะมาดูกันว่าลูกค้าหลาย ๆ ที่ของ AWS เองได้มีการทำ Innovation ใหม่ ๆ อะไรกันบ้าง เพื่อที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายของ Smart City ที่วางเอาไว้ ในระยะเวลาที่รวดเร็ว ในสเกลที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมี Security ที่ดีด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันใน use case ต่างๆ จากหลาย ๆ ที่ทั่วโลกว่าตอนนี้ Smart City เองได้มีการใช้งานไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์โควิดทำให้เกิดการ adopt ใช้งานเทคโนโลยี ผมจะมาพูดถึงในส่วนนี้ในส่วนขององค์กรที่ใช้เทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาของโควิดด้วยนะครับ ก่อนอื่น เราลองมาดูความหมายของ Smart City Project กันก่อนนะครับ จริงๆ แล้ว Smart City เองนะครับก็เป็น conceptual model โดยการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยในการออกแบบ และช่วยในการสร้าง Smart City นั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันมีเมืองมากกว่า 1,000 เมืองทั่วโลกที่มี direction เป็นเรื่องของการทำ Smart City คำถามจริงๆ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้น journey ของ Smart City ได้อย่างไร และสำหรับ AWS เราได้มีการพัฒนา roadmap ขึ้นมาทั้งหมด 4 แบบ แบบแรกก็คือเรื่องของ Data Sensing กับ Data Metering ซึ่งก็จะเป็นส่วนแรก ๆ ที่มีการนำมาใช้งานเป็นส่วนหนึ่งของ Smart City Project ไม่ว่าจะเป็นการทำ Asset Management Asset Tracking การทำ Predictive Maintenance อาจจะมีการใช้งานกล้องในการทำ Crowd Detection เพื่อช่วยในการตรวจสอบชานชาลาของสถานีรถไฟฟ้า หรือว่ารถไฟนะครับว่ามีความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหน มีการ detect วัตถุที่ถูกลืมเอาไว้เป็นเวลานาน หรือแม้กระทั่งการทำ face recognition ในการเปรียบเทียบภาพใบหน้าที่เราต้องการค้นหาเป็นต้น และในแบบที่ 2 ก็คือการ integrate ระหว่าง real time data และ historical data เพื่อช่วยในการ monitor เช่นการ monitor ระดับแม่น้ำในแม่น้ำลำคลองในแต่ละฤดูกาล ในแบบที่ 3 ก็คือการ combine ระหว่าง Data Modeling Data Analytics Machine Learning และใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่มีการเก็บเข้ามาจาก IoT device ต่างๆ เพื่อใช้ในการพัฒนา Machine Learning Model เพื่อช่วยในการทำ prediction เช่นการ predict ค่า PM 2.5 ว่าเมื่อไหร่ควรจะมีการเพิ่มเครื่องกรองอากาศในห้องเรียนหรือที่ทำงาน ในกรณีที่มีค่า PM 2.5 ที่สูงขึ้น และในแบบสุดท้ายที่มีความสำคัญมากก็คือเรื่องของการทำ Visualization Smart City Project Solution ที่มีการ implement ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ในรูปแบบของ Single Pane of Glass ไปยังผู้ที่ใช้งาน Smart City Solution และในส่วนของ Public Sector เองก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการให้บริการให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบจากอดีตนะครับ สำหรับ AWS เองเราก็มีmission ในการ support ผู้ที่มีการทำ Innovation ใหม่ๆ อยู่เสมอ และทุกวันนี้การทำ Innovation ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ จะมีความสัมพันธ์กับการใช้งาน Advanced Technology ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Internet of Things หรือว่า Machine Learning นะครับ ซึ่งข้อมูลในลักษณะของ Open Data ก็ยังช่วยให้เรานำเอาข้อมูลเหล่านี้ มาใช้ในการหา Insight ในการทำ Digital Transformation ทางด้าน Smart City ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เราจะเห็นได้ว่ามีอีกหลาย ๆ เมืองทั่วโลกที่มีการใช้งาน Cloud Service ในการทำ Innovation ใหม่ ๆ ทางด้าน Smart City เพื่อที่จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศครับ เราจะเห็นได้ว่า Smart City จะประกอบไปด้วยโซลูชันหลาย ๆ ส่วน ในสไลด์นี้จะเป็นรายละเอียดในส่วนของ Value Chain ของ Smart City ซึ่งจะเริ่มจากการที่ภาครัฐได้ให้แนวทางในการพัฒนา Smart City Project อย่างยั่งยืน Cloud หรือ IoT Provider ช่วยให้ Developer นั้นได้ develop Cloud-based IoT-based Application ตาม requirement และก็ guideline ของ Smart City ที่มีการวางเอาไว้ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น OEM หรือทางโรงงานที่ผลิต ก็เป็นส่วนสำคัญในตลาดของ Smart City ในการ offer sensor อุปกรณ์ Gateway ไปยัง IoT Solution Provider SI Developer ในโปรเจกต์ของ Smart City เองครับ นอกเหนือไปจากนั้น SI ก็มีบทบาทในการ integrate Solution จากหลาย ๆ Solution เพื่อจะช่วยในการ implement เพื่อเป็นไปตาม requirement ที่วางเอาไว้นั่นเองนะครับ สำหรับ AWS เอง เรามีการทำงานร่วมกับทุก ๆ ภาคส่วนนะครับใน value chain อย่างใกล้ชิด เป็นเพราะว่า AWS เองเรามี culture ในการ work backward จาก requirement ที่ลูกค้ามี เราเองจึงมีการพัฒนา service ใหม่ ๆ ออกมาให้ทุกคนได้ใช้งานอยู่ตลอดนะครับ และในปัจจุบันเรามี Service ให้เลือกใช้งานมากกว่า 175 Service สำหรับ AWS IoT เองมีการ integrate กับ AWS Service อื่น ๆ มากกว่า 130 Service ซึ่ง Service เหล่านี้สามารถที่จะ apply ไปยัง Smart City Project ได้ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Connect Amazon Rekognition Amazon Kinesis ซึ่งโปรเจกต์เหล่านี้นะครับ จะช่วยให้การทำ implementation ของ Smart City Project เป็นไปได้ง่ายขึ้น และได้ประโยชน์สูงสุดจากการใช้งาน Cloud ซึ่งปกติแล้วการจะ build เทคโนโลยีเหล่านี้บน On-premise จะเป็นสิ่งที่ใช้เวลามากกว่า แล้วก็ใช้ต้นทุนสูงกว่า จึงทำให้หลาย ๆ องค์กรนะครับเลือกที่จะใช้งาน Cloud Service แทน และเดี๋ยวเราจะมาดูกันเพิ่มเติมนะครับว่าเราสามารถที่จะ break down Smart City Project หรือว่า Smart City เองนะครับ ออกมาเป็นยังไงได้อีกบ้าง สำหรับ AWS เองนะครับ เราได้ทำการโฟกัส Smart City ออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนหลักๆ ซึ่งในส่วนแรกก็คือส่วนของ Smart Transportation ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับระบบขนส่ง ที่ได้มีการออกแบบและใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการรับข้อมูลของ Traffic Flow หรือ Flow ของระบบจราจรแบบ Real Time ซึ่งในโซลูชันนี้จะช่วยในการ Monitor และก็ Control Traffic ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อ Traffic Flow มีประสิทธิภาพมากขึ้น จะส่งผลโดยตรงกับ Cost ในด้านการ Maintenance สำหรับยานพาหนะที่มีอยู่ในระบบนะครับ ในเรื่องของ Safety แน่นอนว่าเราคาดหวังว่า Smart City จะช่วยเพิ่ม Safety หรือว่าความปลอดภัยของเมืองของเราให้สูงขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของความปลอดภัยในสาธารณะ โดยใช้ IoT device ในการช่วย Monitor ในการติดตามเบาะแสต่างๆ รวมถึงการช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน ทางด้าน Healthcare สามารถใช้ IoT device ในการ monitor สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ และช่วยในการ predict ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อม หรือสภาพอากาศในบริเวณนั้นๆ เพื่อช่วยให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดเกี่ยวข้องกับสุขภาพได้เร็วมากขึ้น ในด้านของ Quality of Life หรือการพัฒนาคุณภาพชีวิต รวมถึงการให้บริการ Smart Citizen Service ประกอบไปด้วยส่วนการให้บริการประชาชน การให้บริการของสถาบันการศึกษา การให้บริการทางด้าน Healthcare แล้วก็การจัดการเรื่องความปลอดภัยเป็นต้นนะครับ การใช้งาน AWS Cloud สามารถช่วยให้หลาย ๆ เมืองสร้างระบบ Smart Transportation ขึ้นมาได้ โดยการจัดทำแอปพลิเคชันต่าง ๆ เพื่อช่วยให้ผู้คนสามารถที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้รวดเร็วมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลง ที่เมืองนิวยอร์ก หน่วยงานทางด้านระบบขนส่ง ซึ่งมีเป้าหมายในการเพิ่มความปลอดภัยของผู้คนที่เดินทางในเมืองนิวยอร์ก ได้มีการสร้างเว็บแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Vision Zero ขึ้นมา โดยที่แอปพลิเคชันของพวกเขานะครับจะมีการดึงเอาข้อมูลของ Traffic Safety มาใช้งานเพื่อช่วยในการปรับปรุง Traffic Pattern ของเมืองนิวยอร์ก โดยพวกเขาเองมีเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุที่ทำให้ถึงการเสียชีวิตลดลงให้เท่ากับศูนย์ และในส่วนของ Smart Healthcare ก็จะมี use case ของบริษัทอย่าง Medisate เป็นบริษัทที่มี Headquarter อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่มีการใช้งาน AWS IoT Infrastructure เพื่อช่วยให้การทำ Integration ระหว่างระบบข้อมูลผู้ป่วยที่อยู่ตามคลินิกต่างๆทั่วโลก เชื่อมกลับมาที่ยัง Headquarter ได้นะครับ Cancer Research UK ก็เป็นองค์กรการกุศลที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการรักษาโรคมะเร็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้ใช้ AWS ในการทำ Automate IT Process ซึ่งทำให้พวกเขามีเวลามากขึ้นที่จะโฟกัสในการทำ Innovation ใหม่ๆ มากกว่าที่จะใช้เวลาไปกับการทำ Maintenance System นะครับ สำหรับ AbiBird นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ห่างไกล ทาง WeBird ได้ใช้งาน Infrared Sensor จาก NB-IoT ที่ติดตั้งไว้ในบ้านเพื่อใช้ในการสังเกตพฤติกรรมประจำวันของผู้สูงอายุผ่านทางสมาร์ทโฟน โดยที่แอปพลิเคชันนั้นสามารถที่จะดูได้ว่าสิ่งที่ทำเป็น routine ของผู้สูงอายุเหล่านั้นมีการเปลี่ยนไปหรือไม่ ซึ่งถ้าเปลี่ยนไปอาจจะเป็นสัญญาณของความไม่ปลอดภัยกับตัวผู้สูงอายุเอง ซึ่งก็เป็นวิธีการช่วยดูแลผู้สูงอายุอีกวิธีหนึ่งที่อยู่ห่างไกลกันได้นะครับ และอีกหนึ่งตัวอย่างของ value ของ Smart City ที่เราสามารถมองเห็นได้ในเคสของ Newport City Council ที่ประเทศเวลส์ ก็คือการที่ Newport ต้องการที่จะสร้าง Smart City เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และความปลอดภัยของประชากรในเมือง รวมถึงการลดต้นทุนในการบริหารจัดการของพวกเขาเอง และในการที่พวกเขาได้ทำงานร่วมกับ SI และ IoT Solution Provider ทำให้พวกเขาสามารถที่จะโฟกัสในการ deploy project ทั้งหมด 3 โปรเจกต์ในเรื่องของคุณภาพอากาศ ในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม และในเรื่องของการจัดการขยะ ซึ่งปัจจุบันทั้ง 3 โปรเจกต์นี้รันอยู่บน AWS นะครับ จากที่เราได้เห็น use case หลายๆ use case เราลองมาดูกันเพิ่มเติมนะครับว่าในสถานการณ์โควิด AWS เองสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ และในส่วนของ Smart Healthcare ในช่วงโควิด เราก็จะเห็นว่าหลาย ๆ ที่เองก็จะมีการใช้งานคลาวด์ในการช่วยการจัดการสถานการณ์โควิดด้วยเช่นเดียวกัน BigMate ได้ใช้เทคโนโลยีการตรวจจับความร้อนด้วยกล้อง เพื่อช่วยในการตรวจจับอุณหภูมิของผู้ที่เข้ามาทำงานในบริเวณสำนักงานและหน่วยงาน โดยการใช้งาน Computer Vision IoT AI และ Machine Learning เข้ามาเพื่อช่วยในการตรวจจับอุณหภูมิ Orion Health ก็ได้มีการพัฒนาระบบเพื่อใช้ในการเก็บผลในการตรวจโควิด ทั้ง Positive และก็ Negative เพื่อใช้ในการ tracking ผู้ป่วยในช่วงของการติดตามอาการ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ใช้งานมากกว่า 100 ล้านคนทั่วโลกนะครับ เราได้ดู use case ต่างๆ กันมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ Smart City และก็ Internet of Things ในมุมของเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ ที่ AWS เองนะครับ เรามีการแบ่ง IoT ออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ ในเรื่องแรกก็คือส่วนของการจัดการ IoT device หรือสิ่งที่เราเรียกว่า Things และ AWS เองก็มี Service ที่ชื่อว่า AWS IoT Device Management ที่ช่วยในการจัดการ device เหล่านี้ ในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการ control manage แล้วก็ secure IoT device ใน scale ขนาดใหญ่ ในส่วนนี้เราก็มี AWS IoT Device Defender ที่เข้ามาช่วยนะครับ ในส่วนที่ 3 เรามีความต้องการในการหา Insight ของข้อมูลจากการเก็บข้อมูลที่ได้จาก IoT device AWS เองก็มี AWS IoT Analytics ที่สามารถนำมาใช้งานในส่วนนี้ได้ด้วยกันครับ และส่วนสุดท้ายเป็นในเรื่องของ Machine Learning และ AI ในการใช้งาน AWS Service เราสามารถที่จะนำเอา Machine Learning Service และ IoT Service มาทำงานร่วมกันได้ในรูปแบบที่เราเรียกว่า AIoT และหลาย ๆ ที่เองนะครับก็มีความต้องการในการสร้าง device ที่อยู่ที่ Edge ให้ทำงานร่วมกับ Machine Learning ได้ และเราก็สามารถที่จะ leverage AWS Service ในการทำ decouple Machine Learning process ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งใน process นี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างและก็ train Machine Learning Model บน Cloud และทำการ deploy Machine Learning Model เหล่านี้กลับมายัง Edge device เพื่อใช้ในการทำ prediction ที่ on-premise ได้ และ AWS IoT Core เป็น Service หลักที่ช่วยในการรองรับ Connection จาก IoT device เพื่อนำข้อมูลเข้ามาในระบบเพื่อประมวลผลต่อ และ IoT Core สามารถที่จะรองรับการเชื่อมต่อจาก IoT device ในสเกลขนาดใหญ่ และเมื่อเรามีจำนวน device เป็นจำนวนมาก เราสามารถใช้งาน IoT Device Management ในการจัดการ device ของเราได้ และ IoT Device Defender ก็มีหน้าที่ในการช่วยให้ device ของเราที่มีอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ มีความ secure มากขึ้น เราสามารถที่จะใช้ IoT SiteWise ในการนำเข้า status ของเครื่องจักรที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม ผ่านทางโปรโตคอล OPC UA และใช้ในการ monitor status ของเครื่องจักรผ่าน IoT SiteWise Portal เพื่อใช้ในการดู Real-time Data ที่เราได้รับมาจากเครื่องจักรได้ด้วยครับ สำหรับ IoT Thing Graph สามารถช่วยในการจัดการในการสร้าง IoT Application ได้รวดเร็วมากขึ้น และก็สร้าง flow การทำงานของ device สามารถกำหนด action ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ IoT Analytics จะช่วยให้การทำ ETL จากข้อมูลที่เราได้มาจาก IoT device เพื่อใช้ในการทำ Analytics ได้ง่ายขึ้นครับ AWS IoT Event จะช่วยให้การ detect event ต่างๆ ที่ได้จาก IoT device เรายังสามารถที่จะ define action และก็ alert กลับไปยัง IoT device อื่นๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และ AWS IoT Service ยังมีการ integrate เข้ากับ AWS Service อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Storage Service Analysis Service Visualization เพื่อช่วยในการสร้าง Smart City Application บน AWS ได้สะดวกและก็รวดเร็ว และก็ง่ายขึ้นด้วยครับ สำหรับ AWS เองนะครับ เราให้ความสำคัญกับเรื่อง Security มากที่สุด หลาย ๆ องค์กรและหน่วยงานที่ได้ย้ายมาใช้งาน AWS Cloud Infrastructure ก็สามารถที่จะสร้างระบบ Security ที่ดีได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ สำหรับลูกค้าของ AWS เอง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ หรือว่าองค์กรขนาดเล็ก ก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์จาก Compliance ที่มีอยู่บน AWS Infrastructure ซึ่งได้รับการรับรองในเรื่องของ Cloud Security Certificate จากองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PCI DSS HIPAA หรือว่า GDPR เป็นต้นนะครับ ในการใช้งาน AWS IoT Device เรามี Security Model ในการทำ Authentication และ Authorization ไปยังทุกๆ IoT Device ซึ่งมีการจัดการ Unique Identity ของแต่ละ IoT Device ผ่าน Certificate X509 สำหรับ IoT Architecture ในภาพนี้นะครับ ในไดอะแกรมนี้เราจะเห็นได้ว่า AWS IoT Service สามารถที่จะทำงานได้ครอบคลุมตั้งแต่ Edge ไปยัง Cloud ทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นส่วนของ Edge Service เรามี Open Source สำหรับการจัดการ Microcontroller อย่าง Amazon FreeRTOS และ AWS IoT Greengrass ที่จะช่วยในการทำ Data Processing และ Analytics รวมถึงการทำ Machine Learning ที่ Edge ได้ด้วยครับ และถัดมาเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อจาก IoT device มายัง AWS Cloud โดยที่ AWS IoT Core IoT Device Management IoT Device Defender จะช่วยให้เราสามารถจัดการ IoT device ที่มีเป็นจำนวนมากได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมี Security เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ สำหรับ AWS IoT Analytics ช่วยให้เราสามารถที่จะ analyze data จาก IoT data ที่มีการส่ง data เหล่านี้มาจาก Edge และเรายังสามารถ integrate data ไปยัง Amazon QuickSight ในการทำ Visualization Amazon SageMaker ในการทำ Machine Learning ผ่าน Jupyter Notebook ได้ด้วยครับ และเมื่อพูดถึง Machine Learning เราสามารถที่จะทำการสร้างและก็ Train Machine Learning ได้โดยใช้ Service ของ AWS Cloud เรายังสามารถที่จะ deploy Machine Learning เพื่อใช้ในการทำ Prediction ไปยัง AWS Greengrass ที่อยู่ที่ Edge เพื่อช่วยลด latency ในการทำ Prediction ได้ด้วยครับ และเมื่อพูดถึง Machine Learning Service AWS เราได้มีการสร้าง Machine Learning Service เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานมากที่สุด เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าในแต่ละ layer ของ AWS Machine Learning แล้วก็ AI มีอะไรกันบ้าง สำหรับ AWS เองนะครับ เราจะแบ่ง Machine Learning Stack ออกเป็นทั้งหมด 3 layer Layer แรกจะเป็นส่วนของ Infrastructure ซึ่งเราเองสามารถที่จะใช้งาน AWS Service เช่น EC2 ในการ install Machine Learning Framework ไม่ว่าจะเป็น TensorFlow MXNet หรือว่า PyTorch เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการติดตั้ง Library และก็ Tool ด้วยตัวเองนะครับ ใน layer ถัดมาคือส่วนที่อยู่ตรงกลางสำหรับ Machine Learning Service ที่เราเรียกว่า Amazon SageMaker ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะจัดการและก็ใช้งาน Machine Learning ได้ง่ายขึ้น เราสามารถใช้ Amazon SageMaker เพื่อช่วยในแต่ละขั้นตอนของ Machine Learning Process ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมข้อมูลในการทำ Training การ deploy Machine Learning Model ซึ่ง SageMaker นะครับจะช่วยลดความซับซ้อนในการเตรียม Infrastructure และจะช่วยให้เรามีเวลาในการโฟกัสกับ Machine Learning Project ของเรามากขึ้น และ layer ด้านบนนะครับเป็น Managed AI Service ซึ่งก็เป็น AI Service ที่พร้อมให้เรานำมาใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องทำการสร้าง Machine Learning Model ขึ้นมาเอง ใน layer นี้มี AI Service ที่พร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Computer Vision Speech Recognition Text Translation หรือว่า Personalization เป็นต้นนะครับ และเมื่อเรามีการนำเอา IoT Service แล้วก็ Machine Learning Service มาทำงานร่วมกัน เราจะพบว่า AWS IoT Greengrass ช่วยให้การทำ Machine Learning Inference ที่ local device ทำได้ง่ายขึ้น โดยการ deploy model ที่มีการ train แล้วก็ build จาก Amazon SageMaker ที่อยู่บน Cloud ไปยัง Greengrass ได้เลยนะครับ Machine Learning นะครับใช้อัลกอริทึมในการเรียนรู้ข้อมูลที่เราทำการส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการ process ข้อมูลเหล่านั้น ใน process นี้นะครับเราเรียกว่าการทำ Machine Learning Model Training แล้วก็การตัดสินใจของข้อมูลที่มีการนำเข้ามาใหม่นะครับ ในส่วนนี้เราเรียกว่าการทำ inference หรือว่าการทำ prediction ระหว่างการทำ model training นะครับ จะมีการค้นหา pattern ความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล เพื่อใช้ในการสร้าง Machine Learning Model ขึ้นมา ซึ่งโมเดลเหล่านี้จะช่วยให้เราค้นหาข้อมูล insight ที่เราอาจจะไม่เคยค้นพบมาก่อน การ train และก็ optimize ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจำเป็นที่จะต้องใช้ compute resource เป็นจำนวนมหาศาล จึงทำให้ process นี้มีความเหมาะสมในการนำ resource นะครับจาก cloud มาใช้งานมากกว่า และสำหรับการทำ inference หรือว่าทำ prediction จะเกิดขึ้นเมื่อมีการนำเข้าข้อมูลชุดใหม่ ซึ่งโดยปกติแล้วจะใช้ compute power น้อยกว่าการทำ model training การที่ IoT application ของเรานะครับสามารถให้ผลลัพธ์ในการทำ inference หรือว่า prediction ได้อย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ Edge device IoT Greengrass เป็น service ที่ช่วยให้เรานำเอาสิ่งที่ดีที่สุดของทั้ง Cloud แล้วก็ Edge Service มาทำงานร่วมกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถจะใช้ SageMaker ในการสร้างโมเดล detect scene หรือว่าวัตถุนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถจะ deploy Machine Learning Model ผ่าน IoT Greengrass ไปยัง Edge Device เช่นกล้อง และให้กล้องทำการ alert เมื่อเจอวัตถุที่ต้องสงสัย แล้วก็ข้อมูลที่รับมาจากกล้องนะครับผ่านมายัง IoT Greengrass ยังสามารถส่งต่อกลับไปยัง Amazon SageMaker เพื่อทำการ retrain model ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ใน Architecture นี้เรามี Asset อยู่ตาม Field ไม่ว่าจะเป็น SCADA หรือว่า PLC System ใน Architecture นี้นะครับได้มีการ provide gateway ในการเชื่อมต่อจาก Field โดยใช้ IoT Edge Service อย่าง IoT Greengrass หรือ IoT SiteWise และด้วยการ convert protocol กลับมาเป็น MQTT หรือว่า UPC UA นะครับ จะทำให้ข้อมูลจาก Field สามารถส่งผ่าน IoT Greengrass ไปยัง AWS Cloud ได้ จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะ ingest ข้อมูลจาก Field เข้ามายัง Cloud และสามารถ monitor asset ที่อยู่ตาม Field แบบ near real time ได้ เรายังสามารถ trigger alert จาก IoT event เมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นได้ด้วยอีกนะครับ เรายังสามารถใช้ข้อมูลที่ส่งเข้ามาจาก Field มายัง S3 Data Lake เป็น Dataset สำหรับการสร้าง Machine Learning Model ด้วย SageMaker ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับ AWS เองนะครับเรามี partner ที่ช่วยตั้งแต่ Edge ไปจนถึง Cloud ไม่ว่าจะเป็น OEM Partner นะครับ Grid Sensor กล้องวิดีโอ หรือว่า Gateway Connectivity Partner ที่ช่วยในการ manage Wide Area Network หรือในเรื่องของ Connectivity ISV Partner และก็ SI ทั่วโลกนะครับที่ช่วยในการ implement และก็สร้าง IoT Application ขึ้นมาใช้งานนะครับ และสำหรับท่านใดที่มีความสนใจในการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ IoT Solution หรือ IoT Partner เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ aws.amazon.com/iot/solution สำหรับหลาย ๆ องค์กรทั่วโลกได้มีการใช้งาน Cloud เพื่อช่วยในการสร้าง Smart City และช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศ สำหรับ AWS เองนะครับเรามีหน้าที่ในการ Support เพื่อให้ทุกคนได้ทำการทำ Innovation ใหม่ ๆ เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังใน session นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ